เงินเดือน หมื่นหกพัน ก็เป็นเจ้าของได้โดยใกล้
คอน
เอ็ม อาร์ ที บางซื่อบี
และ
ที เอส หมอชิตโครงการลุมพินีวิวประชาชื่นพงเพชรสองเลดีเดินทางสะดวกใกล้ทางด่วน
กับ ทำ
ใกล้ห้างดังอย่างเดอะมอลล์งามวงวานบอกเลยว่าส่วนกลางจึ้งมากทุกคนสระว่ายน้ำสวยๆ
แล้ว ส
ฟิตเนสลานจอดรถและร้านสะดวกซื้อมาเลยไม่รอช้ามาดูบนห้องกันเลยเขาอยู่ชั้น
มา ห้อง
ยี่สิบหก นะทุกคน ขนาด ยี่สิบหก ตารางเมตรพร้อม
มา
หนึ่ง ห้องนอนและ หนึ่ง โซนห้องนั่งเล่นขอบอกเลยว่าเฟอร์นิเจอร์จัดให้เต็มทุกโซน
แล้ว
ใช้แบรนด์ชั้นนำอย่าง เอส บี Furniture และคอนการันตีเรื่องคุณภาพดูห้องนอนสี่ตู้เสื้อผ้าขนาดใหญ่มาก
เซฟ แล้ว
เก็บเสื้อผ้าได้จุใจ
แล้ว
เขาก็แถมเตียง ห้า ฟุตกับฟูกใหม่ให้ด้วยนะหน้าต่างมาก็จะเจอกับวิวดีวิวโล่งแบบนี้เลยใครที่ชอบทำอาหารเขาก็built-in
เปิด ส่วน
เคาน์เตอร์ครัวมาให้แน่นๆ จุกโซนระเบียงก็ปรับเป็นโซนซักล้างได้ตามใจเลยที่กำลังดูคลิปนี้อยู่ก็อาจจะเป็นเจ้าของห้องนี้ได้ผ่อนเบาแค่หกใบเทาทักมาเลยนะ
จุก ใคร เพราะผ่อน รีบ